มาครับ แล้วก็หลังจากที่ผมหายไปนานไม่ได้ตัดคลิปเลยทุกคนวันนี้กลับมาแล้วกับ Mistria part ที่สามนะครับ มาดูกันบ้างว่าวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โว้ว แล้วผมก็เดินมาดูกับรูปปั้นนะครับ เพื่อที่เช็คว่าอัพ skill อะไรได้บ้าง มี skill ตกปงตกปลาด้วยไปหนึ่งเดี๋ยวลองดู skill ก่อน skill ขุดเหมือง Hammer Timing น่าจะลด cooldown การขุดปะ skill เลี้ยงไก่ ยังเก็บไว้ก่อนแล้วกัน และหลังจากนั้นครับ ผมก็เดินมาดูที่กระดาษคำขอร้อง เพราะว่าวันวันแรก ๆ อยู่อะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็นี่ครับ น้องรักเหมือนจะให้ตะข่ายจับแมลงกับเราครับ มา ลูกของไอ้ลุงนี่ ลูกเขามีสาม นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเข้ามาในโรงเตี๊ยมเพื่อมาหาน้องรักเนี่ยเขาก็จะกำลังเล่าเรื่องที่เขาจับแมลงให้กับลุงเฮมล็อกฟังอยู่ครับ และหลังจากนั้นน้องก็จะชวนแบบว่าเฮ้ยสนใจเกี่ยวกับแมลงไหมสนใจมาจับแมลงด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ และเราก็ได้รับ ตะข่ายจับแมลงมาครับ
โอเคยังไงถ้าคุณเจออะไรคุณก็มาเล่าให้ฟังได้นะ นั่นเองก็เป็นได้เหรอเนื่องจาก จับแมลงอันดับหนึ่งห้าสิบบาท แต่ถ้าเราเอาเมื่อกี้มันขึ้นมาว่าไออันนี้ห้าสิบบาทวะ แล้วถ้าผมเอาที่จับแมลงของมันไปขายห้าสิบบาทไปซื้อผักอะ ไอเด็กนี่โดนละเราเล่น เล่นนะครับใจร้ายเกินไป
คือหลังจากได้ตะข่ายจับแมลงมานะครับ ผมก็จะเอาไปจับแมลง แต่ว่าก็จะหาตัวแรกเจอเนี่ย วิ่งวนโคตรนานครับ แล้วก็การจับแมลงเนี่ย บางตัวเรายังสามารถเอาไปให้กับพิพิธภัณฑ์ได้ด้วย แล้วก็จะได้รางวัลตอบแทนกลับมานะครับ
เฮ้ย นี่ไงจับแมลง ยี่สิบบาทเลย โอเค orchid mantis แล้วก็แตน สีม่วง แล้วก็เอามาให้ลุงเลย ลุงเออโรผมเอาแมลงมาให้ครับ อ๋อ พวกดอกไม้ก็ได้เหรอ เอาไป ให้หมด ให้หมด ให้หมดอะไม่สนนะนี่ไง แล้วเก็บดอกไม้ตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ อุ้ยร้อยบาท Middle Mist อะไรอะ ดอกไม้กลางหมอก ดอกไม้ที่หายากที่สุดในโลกว่ะทุกคน ดอกไม้ Middle Mist เป็นสายพันธุ์ที่อังกฤษนำจากจีนไปปลูกเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เฮ้ย ในปัจจุบันพบแค่สองแห่งเท่านั้นที่อังกฤษกับนิวซีแลนด์ เฮ้ย
และตอนนี้อีก quest หนึ่งของผมที่มีก็คือเก็บเบอร์รี่ไปให้ป้าเอลซี่ครับ ตอนนี้คือต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเงินนะทุกคนซื้อเบ็ดตกปลา แต่ว่า
ป้าเขาอยู่ไหนวะ อ๋อ ป้าเขาอยู่ปราสาท ไม่ใช่อยู่ปราสาท โอเค เดินไปก่อน เรียกปราสาทคฤหาสน์คฤหาสน์
และคือพอผมไปถึงคฤหาสน์นะครับ ผมก็เดินหาป้ารอบคฤหาสน์เลยแบบทุกห้องทุกซอกทุกมุม จนแบบเอ้าหาไม่เจอ จนแบบเปิด map ดูอีกที แล้วเจอกับ
เอ้าแล้วป้าเขาไปโอ้เขาไปอยู่ไอ ไอไอ ไอร้านนั้นหมดแล้วไอร้านแม่หมอ ก็ว่าไม่เจอใครเลยวะ เขาไปอยู่ร้านแม่หมอหมดแล้วครับ แต่ว่าเราส่ง quest ก่อนไปจัดปุย เออพวกคนชอบกินเบอร์รี่อยู่แล้ว ขอให้นี่ไง ได้สูตรอาหารมาเรียนได้เลยปะเรียนได้เลย เฮ้ยอันนี้คือขายได้สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ ใช้นี้หกอันใช้นมแล้วก็ใช้แป้ง แล้วคือตั้งแต่ เล่นมาจนถึงตอนนี้ครับผมยังไม่เคยทำเมนูนี้เลยทุกคนคือทำอาหารเกมนี้มันแบบว่าต้องใช้วัตถุดิบเยอะแล้ววัตถุดิบมันค่อนข้างจะหายากครับ ไอ้ร้อยบาทตรงนี้นี่คือมันน่าเป็นแบบ แค่น้ำพุเนี่ยมันมีทางเข้าออนเซ็นอยู่ เฮ้ย ไอเบเลอร์อยู่อะไรตรงเนี้ยเอ้ามันเป็นห้องอย่างนี้เหรอเนี่ย มาคอยดูกระดานคำขอร้องไว้ให้ดีน่าจะมี ตอนนี้เราไปไม่ได้ นี่ห้องเปลี่ยนตัวไอ้ห้องเปลี่ยนชุด แสดงว่าน่าจะเป็นที่รี stamina แต่ที่ ที่ นี่ไม่ใช้เงิน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งไปที่โรงตัดไม้ครับแล้วก็ไปดูว่าไอ้พวกเล้าไก่เล้าวัวเนี่ยมันเท่าไหร่ นี่ไงมีคนวิ่งเข้าไปพอดีไอ้ลุงนี่ เลอพลี่ไม่ใช่ ทำที่เลี้ยงไก่ยังไงนี่ไง โอ้พันห้าร้อยบาท ใช้ไหนวะ โอเคตอนนี้ทำอะไรไม่ได้อะ เฮ้ยผมว่า เราใกล้ โอ้เราไปขุดหินตัดไม้กันดีกว่าเว้ยเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะ ให้มันสร้างสะพานก่อน ไม่รู้จะทำยังไงให้มัน เต็ม โอ้หินนี่หายากเอ้าทำไมอยู่ดีมีหินเจ็ดอันเฉย บางก้อนได้เยอะเหรอ แค่อันเดียวนี่หว่า อันนี้ผักป่า โอ้ช่องมันเต็มง่ายมากเลยเว้ยทุกคน ดูดิ นี่แน่ spring onion วะ เหมือน Stardew เอาลองกินนี้ ไวลีกไม่ใช่ ไล่ขุดหินกันแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ใช้เวลาของไอ้วันนี้ให้คุ้มสุดด้วยการไปออกตามหาทุกอย่างจนกว่าจะถึงเวลานอนแล้วก็เข้านอนเพื่อที่จะได้เก็บเงินซื้อเบ็ดตกปลาในวันต่อไป มานอนก่อนสำหรับวันนี้ นี่ไงเราไปบริจาคโอ้โหเราทำ quest เสร็จสองอันแล้วก็ไปบริจาคมา ชื่อเสียงเมืองเฮ้ยได้อะไรไม่รู้ปลดล็อกอะไรมาไม่รู้ โอเคเดี๋ยวไปรับ ได้เงินด้วย โอ้โหรวย ขั้นต่อไปกางเกง โอเค Friday night at the inn มีคืนนี้จะมีการคุยกัน วันศุกร์ ที่โรงเตี๊ยม โอเค save ก่อน โอเคเป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งอุ้ย โตแล้วว่า โอ้ยอันละสี่สิบบาท บ้ามาก บ้ามาก ต้องพูดว่า ขายไปเหลือหนึ่งอันเดี๋ยวไปบริจาค อันนี้ยังไม่โตนะทิวลิปก็ยังไม่โตนะ มีจดหมายมา เอ่อมีประเพณีของที่เมืองมิสเตียอยู่ที่ทุกคนจะมารวมตัวกันที่ โรงเตี๊ยมมังกรหลับไหลในคืนวันศุกร์นะแล้วก็คืนนี้มันเป็นคืนแรกที่เราเพิ่งก็ขอเชิญนายมาได้เลยแล้วกัน เจอกันที่โรงเตี๊ยมหกโมงเย็นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันแล้วจะมี ดื่มฟรีด้วยเลน่าบอกโอเค แต่ว่าก่อนอื่น เราต้องหา หินได้ครบหกสิบก้อนแล้วเราจะเอาไปบริจาคแล้วเผื่อว่าถ้าเราบริจาคเสร็จพรุ่งนี้อาจจะทำให้มีไอ แบบไม่รู้จะสะพานจะสร้างเสร็จเลยไหมครับถ้าสะพานสร้างเสร็จเลยเราก็จะได้ไอ อะไรละไอไอวันศุกร์ ไอตลาดนัดวันเสาร์เลย ครบละหกสิบก้อนป่ะ แล้วก็ไม้อีก มาอีก โอเค let's go มันดูไม่ได้เร่งรีบผมรู้สึกว่าความเร่งรีบมันดูไม่เร่งรีบเท่า Stardew เท่าไหร่วะ ดูชิลกว่า Stardew นะ Stardew มันดูทำอะไรต้องรีบเร่งๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูที่ เรียกว่าอะไรป้ายนี้ด้วยของเมือง เฮ้ยเขามาคุยอะไรกันเนี่ย เย็นเย็นนี้เดี๋ยวฉันจะไปที่ไอ้โรงเตี๊ยมเหมือนกัน ลอร์ดเออร์แรนตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นเกมพวกเรา เขาวัยเดียวกันหมดนะ ดูเหมือนว่าคนจะมาเยอะนะที่โรงเตี๊ยมเย็นนี้หวังว่าจะได้เจอนายที่นั่นโอเค จัดปุย จัดปุยแต่ว่าของเต็มเดี๋ยวเราไปบริจาคของแล้วกันเดี๋ยวกลับมา แวะคุยกับทุกคนก่อน แต่ก็เงินฟรีกับอะไรไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเก็บของผมนะเว้ย อะไรอะ Adventure Jerkin เสื้อคลุมเหรอ เฮ้ยได้เสื้อคลุมใหม่มา เอาไม่ใช่ อ๋อเสื้อผจญภัยเฉยเสื้อตัวบน เออดูดีอยู่นะ เดี๋ยวเอา ไอ้พวกนี้ไปบริจาคที่นี่ก่อนทุกคน ไม่รู้บริจาคได้ไหม ของเต็มง่ายอยู่วะเฮ้ยเรามีเงินห้าร้อยแล้วนะเว้ยเราไปซื้อเบ็ดตกปลาวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรไม่รู้ละปึ๊บเรียบร้อยเขาให้ ตั๊กแตนตั๊กแตนไหว้ อะไรวะ ตั๊กแตนอะไรไหว้วะตั๊กแตนสวดมนต์ Praying Mantis ไม่รู้ละไปกันเองนะครับ ไหนบริจาคอะไรได้มั่งเอาบริจาคไม่ได้ว่ะพวกนั้น การที่บริจาคได้มันจะขึ้นบอกอยู่แล้วโอเค เฮ้ยเดี๋ยวต้อง ไปหามันน่าจะเป็นของฤดูกาลเนี่ยแน่เลยที่เอาบริจาค
และหลังจากนี้ครับในที่สุดเราก็ได้ซื้อเบ็ดตกปลาสักทีทุกคน Let's go คือพอเรามีเบ็ดตกปลาเนี่ยผมก็จะเริ่มแบบว่าตกปลารัวๆแล้วก็จะมีเงินมากขึ้นแล้วนะครับ
มันเหมือนมันทำให้เราแบบเดินเข้าออกแบบง่ายขึ้นเนี่ยเหมือนเราเรามาซื้อได้เลยอะเนี่ยเออแบบไม่จำเป็นต้อง เอ็น พี ซี อยู่ร้านนะอันนี้เจ๋งดีนะ อุ้ยได้เบ็ดตกปลาแล้ว ตกปลาคือต้องเห็นตัวปลาอยู่แล้วก็ กดดึงตอนนี้ อาจจะมี อาจจะมีแบบว่าฝูงปลาสคูลแบบฝูงปลาแล้วก็จะทำให้ตกได้ปลาง่ายขึ้นแล้วตกได้หลายตัวในรอบเดียวกันด้วยหรือเราจะดำลงไปอย่างนี้ไปจับเลยก็ได้เอ้ยบ้ามาก let's go Loges ไหนวะเฮ้ยก่อนเลยก่อนเลย ทดสอบระบบ เฮ้ยแต่เราไม่มีเหยื่อนี่ เฮ้ยมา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  ไม่มาต้องทำไงอ่ะ ต้องมีเหยื่อก่อนปะ เออไอปาล์มไปข้างบน ปาล์มตกใจแล้วน่ะเฮ้ยเอากินไม่ต้องมีเหยื่อ เอามันต้องกระตุกทันทีแล้วผมไม่ได้กระตุกต่อ กินฟรีอีสปอร์ตปลาบอก เรือนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้ เอาละคือต้องเดินหาปลาเหรอวะเกมนี้เฮ้ย กระตุกทันที บอกมันเลยมันลงดึง ผมว่าเกมแม่งเกลียนผมละ ผมจะกระตุกทันที พอมันงับ ยัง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  ยังดึงอ๋อตกปลาง่ายๆอย่างนี้เลยอุ้ยปลาดาบ ปลาดาบว่ะ ตัวละแปดสิบ บ้ามาก พวกนี้ทิ้งลงถังขยะเลยอ่อนละ ถูกอะพวกแมลงหนอนแมลงถูกๆอะ ทิ้งหมดอะ อ๋อตกปลาง่ายเว้ยเกมนี้ แค่ต้องรู้จังหวะอุ้ยปลาอะไรอะ red snapper กระพงแดง ไม่ใช่ไม่รู้แหละพูดไปเรื่อยอะแค่มีสีแดงอะ ปลาสีแดงแล้วกันเฮ้ยโหตัวนี้โอ้ตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยเอาแรงหมด เอ้า โอ้โหหาวเลย แรงหมดเร็วจังวะตกปลาใช้แรงเยอะมั้งเนี่ย ตกปลาน่าใช้แรงเยอะกินเบอร์รี่ให้หมดเลยแล้วกัน เขาโซนเหมืองอะเหมือนแบบของ Stardew แหละน่าจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวลองดูข้างซ้ายนี้ดิเฮ้ยอะไรอะหนอนเนาะ โอ้ไปบริจาคได้ด้วยโอเคเดี๋ยวแวะบริจาคแล้วกัน ปลาพวกนี้กินสดไม่ได้เว้ย ไหนดูซิปลาอะไร เหมือนตกปลาใช้แรงเยอะมากเลยนะ หมับเขาให้ปลาหมึก ทิ้งไอ้พวกแมลงพวกนี้ทิ้งหนอนแมลง สามสิบบาท เนี่ยผมก็เอาพวกที่ตกได้หรือพวกแมลงมาบริจาคที่พิพิธภัณฑ์ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปโรงเตี๊ยมกัน ที่โรงเตี๊ยมหน่อยเอา energy ฟรี เนี่ยผมดูมันผมว่าแบบเนี้ยมันดูลื่นไหลกว่าเว้ยคือไม่ต้องมีคนอยู่อะแบบระบบ คนในเมืองเชื่อใจกันอะ ใช่ปะแบบระบบคนในเมืองเชื่อใจกันอะแบบ เราเข้าเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปซื้อของอะ อืมแวะกินข้าว ข้าวเย็น ของฟรีเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาตอนเย็นอยู่แล้วนี่เฮ้ยคนโคตรเยอะคือคนเขามารวมตัวที่นี่นี่เอง เออใช่เราต้องมาอยู่แล้วนี่ว่าโอเคงั้นมาคุยกับทุกคนเลย โว้วเจ๋งจัดเฮ้ยดู Stardew มันไม่เคยมีตัวละครแบบมารวมตัวกันอย่างนี้เลยนะเว้ยแบบว่าในวันปกติอ่ะมันมีแค่พวกเทศกาลนะเว้ยแต่ผมว่ามันทำดีว่ะเกมเนี้ย เนี่ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้มากคือมันจะมีทุกวันศุกร์เนี่ยชนชาวเมืองเนี่ยครับจะมารวมตัวกันที่นี่ทุกวันไว้ที่โรงเตี๊ยมอ่ะแล้วมันจะมีแบบอีเวนต์นู่นนั่นนี่ต่างกันและคือทุกครั้งเนี่ยจะมีบทพูดที่เยอะมากมานะครับทุกคนพร้อมฟังนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับจุดแรกนะครับทุกคนคือหน้าบาร์ตรงนี้จะมีลุงแลนเดนคุณหมอวาเลนป้าเอลซี่มาสแล้วก็จูนิเปอร์อยู่นะครับมาถึงเลยคุณลุงแลนเดนก็จะเปิดขึ้นมาว่าเนี่ยโต๊ะอื่นเล่นแต่เกมกันฉันเนี่ยชอบนั่งชิลดื่มด่ำบรรยากาศ กับเครื่องดื่มมากกว่า ทุกคนคิดเหมือนกันไหมป้าซี่ก็จะตอบกันว่า แน่นอน เราโฟกัสกับอะไรอย่างๆดีกว่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควรได้ อันนี้ผมคิดว่าป้าเขาน่าจะพูดถึงพวกแอลกอฮอล์นะครับ แล้วมาร์ทเนี่ยเขาก็เริ่มเมาแล้วเขาชวนคุยเยอะเลยปกติไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ ก็บอกว่าจะบอกความลับอะไรบางอย่างให้นะ จริงๆนายก็ไม่ได้แย่หรอกนะเต เอ้าแล้วทีเนี้ยขึ้นมาป้าเขาเลยพูดขึ้นมาว่าเหมือนนายจะเริ่มเมาแล้วนะมาร์ทหลังจากนั้นนะครับจูนิเปอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบสายติด glam หน่อยทุกคนเขาจะชอบของหรูๆอะไรเงี้ยเขาพูดมาว่า ก็เพราะว่านายดื่มแต่ของถูกๆแบบนี้ไงก็เลยแบบอาจจะเมาง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วจูนิเปอร์ก็หันไปพูดกับคุณหมอวาเลนว่าเหมือนคุณหมอวาเลนจะดูไม่ค่อยเข้าพวกกับพวกเราเท่าไหร่เลยนะมานั่งอยู่ตรงเนี้ยอยากลองกินไวน์กับฉันหน่อยไหมคุณหมอก็ตอบว่าฉันเดาว่าเธอคงมีเวลาเหลือเยอะโคตรๆเลยนะเลยเอาเวลาไปใช้ดื่มหมดแล้วใช่ปะก็เลยรู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรในฐานะที่ฉันเป็นหมอนะของแบบนี้อยู่บ้านฉันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกคุณจูนิเปอร์ก็เลยตอบกลับไปว่าแค่ดื่มนิดหน่อยในคืนวันแบบนี้ก็ยังไม่ได้นะฮ่าฮ่า เหมือนเธอจะเข้มงวดในฐานะของหมอเกินไปหน่อยนะวาเลนคุณหมอวาเลนก็เลยตอบขึ้นมาว่าคิดว่าฉันไม่กินเพราะว่าเกี่ยวกับชื่อเสียงของหมออย่างนั้นหรอแล้วป้าเอซี่ก็เลยเรียกให้เราไปนั่งนะครับบอกว่าเตมานั่งนี่สิสาวๆกำลังเถียงกันอยู่
เฮ้ยบาเลนเหมือนลูกป้าคนนี้เหมือนกันนะ มานั่งตรง กับฉันตรงนี้สิเตตรงนี้สาวๆกำลังสู้กันอยู่สนุกเป็นบ้าโอ้โหป้านี่มันเชียร์สาวๆด้วยกัน
อันนี้แค่โต๊ะแรกนะทุกคนแล้วยังเหลืออีกสองโต๊ะบ้าจัด มาครับแล้วมาโต๊ะต่อไปครับเท่าที่ผมเข้าใจนะโต๊ะเนี้ยเขาน่าจะนั่งเล่นโป๊กเกอร์กันครับ มาครับแล้วทุกคนและโต๊ะเนี้ยเนี่ยเขาเล่นโป๊กเกอร์กันใช่ไหมป้าทีเนี่ยมาถึงเขาพูดเลยว่ามาทุกคน มาสู้ฉันสิใครที่คิดว่ามีไพ่สูงอะเฮเดนก็ตอบไปว่า ก็เหมือนว่าเธอจะดูมั่นใจอะ ไลอิสนายคิดว่าไงอะไลอิสก็เลยพูดขึ้นมาว่าผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมจะต้องพูดอะไรอะผมขอแค่เล่นกับไพ่บนมือตัวเองก็พอละ ป้าโนล่าก็เลยพูดว่าฉันขอลงเพิ่มอีกห้าสิบบาทเทสแลแล้วกันลุงเออเราก็เลยบอกว่า คิดว่าเธอจะบัฟฉันได้อีกรอบหนึ่งหรือไงเธอน่าจะต้องการไพ่ใบอื่นเพิ่มอีกไม่ใช่หรือไงโนล่าป้าโนล่าก็เลยตอบว่าแล้วนายละเออโล นายก็ต้องการใบอื่นเพิ่มอีกไม่ใช่เหรอเฮเดนก็เลยพูดว่าใจเย็นทุกคนเราเล่นกันแบบขำๆไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้โอลิกอยู่ดีโอลิกก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยทุกคนไพ่สี่ใบที่เหมือนกันนี่มันดีหรือเปล่านะครับหรือว่ามันต้องมีห้าใบเหมือนกันด้วยนะยังไงนะคือโอลิกเนี่ยมันเล่นไม่เป็นครับแล้วไพ่สี่ใบเหมือนกันเนี่ยมันค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากมากเลยเว้ยทุกคนแล้วแบบว่าโอลิกโชคดีอะแล้วน่าจะเป็นคนที่มีถือไพ่สูงที่สุดในโต๊ะละ <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> มีคนเล่นไม่เป็นอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยไอ้เนี่ยสองโต๊ะเนี้ยวัยรุ่นอันนี้ก็มี อันนี้จะโตโตหน่อยโต๊ะนี้แต่โต๊ะนี้จะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอันนี้ตอนนี้ แล้วมาถึงโต๊ะหลังสุดครับเหมือนโต๊ะเนี้ยเขาเล่นบอร์ดเกมครับ <laughs> เป็นบอร์ดเกมที่น่าจะเลียนแบบมาจาก Dungeon and Dragon แต่มาตั้งชื่อว่า Dragon and Drama แทนคือมาถึงเลยเนี่ยไอแลนด์จะเปิดขึ้นมาว่า วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Dragon and Drama โดยเกมนี้จะอ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในแบบที่ถูกต้องนะครับ ถ้ามีใครรู้อะไรก็แชร์กันได้นะ แล้วเซลินก็พูดมาว่า ฉันเขียนบทให้ตัวละครฉันแล้ว เธอเป็นเผ่าดูอิดผู้กระดอกไม้รักธรรมชาติ แต่ฉันไม่เข้าใจเรื่องอื่นของเกมเท่าไหร่นะอดิลีนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ฉันนำเองเซลีน ฉันเลือกให้ค่าพลังที่ฉันคิดว่าไร้ประโยชน์เป็นหนึ่งหมดเลย แล้วค่าความคิดเนี่ยให้หกสิบเจ็ด ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ลองกลับไปดูกฎหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดย่อหน้าที่สองดูแล้วจะเข้าใจเอง หลังจากนั้นเนี่ยลุงโฮก็พูดขึ้นมาว่าอดิลีนเธอนี่รู้เกี่ยวกับเกมนี้มากๆเลยนะ แต่ว่าเตลองดูนี่สิ ฉันแกะสลักพวกตัวจิ๋วเป็นหมาของเกมนี้ด้วย ดูอิดตัวเนี้ยของเซลีนชื่อดาโฟดิเลีย อดิลีนเป็นแม่มดชื่อมูนซิลเวอร์ มีโจรของเบลเลอร์ชื่อสนิเกิลฟิต แล้วก็ฉันเป็นนักกวีตัวร้ายที่มีหนวด บ้าจัดขอพักไปหนึ่งนะทุกคน โอ้โหพูดไม่เป็นคำแล้วตอนเนี้ย แต่ไม่เป็นไรมาต่อ แล้วเบลเลอร์เนี่ยก็บ่นมาว่าเฮ้ยไม่น่ามาสายเลยว่ะ ไม่คิดว่าพอมาสายแล้วจะเป็นแบบนี้ มาโต๊ะมาโต๊ะเล่นไพ่ไม่ทันโคตรเศร้า ไม่รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องขึ้นอะไรบ้าง แต่ทุกคนเอาแต่เรียกฉันว่าสนิเกอร์ฟิต บ้าจัด มาทุกคนแล้ว เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งที่นี่หว่า น้องๆหนูๆ <laughs> ฉันว่าสนิเกอร์ฟิตคือนี่มันอยากเล่นโต๊ะไพ่เว้ยแต่โต๊ะไพ่มันเต็มแล้วมันก็เลยต้องมาเล่นกับพวกนี้ <laughs> เฮ้ยดูน่ารักจัดเกมนี้ What the fuck ก็ชอบ ไปคุยกับเด็กๆหน่อยข้างบนเด็กๆเขาทำอะไรกัน มาครับทุกคนแล้วก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เด็กๆมาคุยกันนะครับ มาถึงเลยน้องเดลก็จะพูดว่า เต้คุณใหญ่ อย่าให้เห็นใครเห็นคุณนะน้องเมเบิลพูดว่า แถวนี้เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ น้องรักก็เลยบอกว่า ก่อนที่เราจะบอกอะไรคุณคุณต้องเกี่ยวกับสัญญาก่อนนะว่าจะไม่บอกใคร น้องเดลพูดว่าเพราะเราวางแผนที่จะปล้นไง แล้วน้องน้องเดลก็บอกว่าเนี่ยรักเป็นมันสมองของกลุ่มรักก็บอกว่าเดลเป็นตัวชน ส่วนน้องเมเปิลฉันเป็นหน้าเป็นตาของกลุ่มไง แล้วรักก็พูดมาว่า ส่วนคุณนะเตคุณเป็นคนแบกของของกลุ่มเรา และเป้าหมายของเราก็คือคุณเบเลอร์รักก็เลยพูดขึ้นว่า เขามีความลับอยู่อ่ะ ก็คือเขาล็อกห้องตลอดเวลาเลย ไม่รู้ว่าเพราะเราพยายามเข้าไปหรือเปล่า และนั่นคือสาเหตุที่เราอยากจะรู้ว่ามีอะไรในนั้น เดี๋ยวเอาไว้เราคุยกันต่ออาทิตย์หน้านะ อ๋อไปหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องเด็กๆเลยวะเนี่ย อ๋อ นี่ก็คือเป็นบ้านของเด็กๆเลย เด็กๆมีห้องของตัวเองเลยอ่ะทุกคน ผมนึกว่ามันเป็นโรงเตี๊ยมที่แบบว่าเป็นแบบคนอื่นมานอนมานอนด้วย ไม่ใช่เว้ยเขามีลูกสามคนแล้วก็ห้องนี้ห้องนอนพ่อแม่ป่ะ เออ น่าใช่เตียงคู่ เอ้ย มีห้องตรงนี้อีก โอ้ ห้องนี้แม่งรกจัด อุ้ย ผมชอบว่ะ เกมนี้แม่ง อ๋อ นี่ห้องที่ล็อกอยู่แน่ห้องนี้ห้องของเบลเลอร์ ดูดิ ชาวเมืองมารวมตัวกันที่นี่ทุกคนน่ะ โอ้ยแต่ทิ้งน้องหมาโดซี่ไว้ที่ร้านอยู่คนเดียว ไอจูนิเปอร์ ทำไมทำงี้วะ แต่มันมีคนอยู่ที่อื่นไหม ขอลองดู ไม่มี เฮ้ยไอ้ลุงเฮเบอร์ไม่ได้มานี่อ๋อมีทิ้งไก่ไว้ตรงนั้นตัวตัวหนึ่งด้วยไอ้ลุงเฮเบอร์มาปะ อ๋อมาลุงเล่นไพ่อยู่นี่ไง
หลังจากนี้ก็ผมก็ลองไปคุยกับอดิลีนดูครับเพื่อที่จะได้ส่ง quest สร้างสะพาน
อ๋อนี่เรามาคุยกับนี่เรื่องซ่อมสะพานได้ด้วย เฮ้ยเตมีอะไรเหรอฉันรวบรวมของที่ซ่อมสะพานให้เสร็จแล้วอ่ะ นี่ไงบอกไปเฮ้ยนั่นไม่ข่าวดีนะเดี๋ยวฉันจะ
เอาจริงๆตรงสร้างสะพานก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับทุกคนก็เหมือนมารวมตัวกันแล้วเราหลับตาลืมตามาอีกทีสะพานก็ซ่อมกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วทุกคนก็ยืนคุยกันนิดหน่อยว่าเอออย่างนี้ก็จะมีงานวันเสาร์ขึ้นมาได้แล้วดิอะไรงั้นเฉยๆครับ
แต่ว่ากลับไปโรงเตี๊ยมก่อนถ้าไม่กลับไปโรงเตี๊ยมคือเฮ้ย เออโอ้โหคนอื่นแม่งกลับไปโรงเตี๊ยมอย่างไว คือกระพริบตาเมื่อกี้คนอื่นกลับไปโรงเตี๊ยมหมดแล้วผมต้องวิ่งไปโอ้โห นี่แหละโอ้โหไอเกม เกมดีนะแบบไม่อวยเลยจริงๆสนุกว่ะโคตรเพลินนะ เดี๋ยวกลับไปหาทุกคนก่อน โอ้ทุกคนยังอยู่โอเคแค่พวกนี้มันย้ายมาทำตรงนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองดูว่าเออแล้วทุกคนมารวมตัวอย่างเงี้ยทุกคนจะกลับบ้านไปนอนกันไหมผมก็แบบว่ารอจนถึงตีสองเลยนะแบบว่าอยู่ที่โรงเตี๊ยมเนี่ยถึงตีสองสรุปแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ร่วงอ่ะผมร่วงไปเลยครับแล้วก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ไว้เจอกันในตอนต่อไปวันนี้ไปละหมอเตือน
เอ้ยไม่มีใครกลับกันเลย ทุกคนจะตีสองแล้วตีสองมันจะสลบเลยปะเนี่ยหรือไงเนี่ยขอลองดูดิ ลองเลยแล้วกันไหนๆก็เทศกาลแรกแล้วของเมือง น่าเสียดายนะถ้าแบบจริงๆอยากให้ทุกคนมันแบบว่า แต่เกมนี้คือ น่าจะหลับเลยหลับเลยจริงด้วย อืม เฮ้ยแต่เกมนี้เจ๋งอยู่แต่ว่าปกติถ้าเป็นของ Stardew เวลามันจะหยุดเว้ยถูกปะ นี่ได้กางเกงใหม่เหรอ ได้เงินด้วยถึงว่าเอาไม่ถึง